ตอนนี้เอิญมี item เด็ดเก็บไว้คนเดียวไม่ได้ต้องมาบอกต่อ ไม่นอนแล้วร้อนอึดอัดนอนไม่สบายตัว ไม่สะสมไรฝุ่นจนทำให้เราเนี่ยเป็นภูมิแพ้ได้ บอกเลยว่านอนหลับสบายตลอดคืนไม่ตื่นกลางดึกแน่นอนค่ะ ฉันรัก Chowa สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ EarnEve Channel นะคะ คลิปนี้เอิญไปเจอของดีของเด็ดอีกแล้วทุกคนดีจนแบบเก็บไว้คนเดียวไม่ได้ต้องมาบอกต่อเธอ แล้วตอนนี้นะ อากาศก็คือฝุ่นเยอะแถมเริ่มจะเข้าหน้าร้อนแล้วทุกคนจะบอกว่า item นี้คือมาถูกเวลาสุดๆ และสิ่งนี้ก็คือ ชุดผ้าปูที่นอนและผ้านวม Tencel Finest แบรนด์ Chowa ค่ะ เอาดีคือเอิญชอบสินค้าของแบรนด์นี้นะทุกคนเพราะว่าสินค้าเขาคือทำมาตอบโจทย์ลูกค้าแก้ไขปัญหาได้แบบโอเคมากเลย และที่สำคัญที่เอิญชอบมากๆเลยก็คือแบรนด์ Chowa นะคะคือถ้าหากว่าใครไม่พึงพอใจหรือไม่ชอบสินค้าเนี่ยสามารถที่จะคืนสินค้าในสภาพสมบูรณ์ให้กับเขาได้เลย คือถามหน่อยมีแบรนด์ไหนกล้าทำถ้าหากว่าเขาไม่มั่นใจของของเขาว่าดีจริงอะเธอ มันดีเบอร์ไหนขนาดไหนก็เดี๋ยวมา unbox ให้ทุกคนดูกันค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเอิญใช้แล้วจริงประมาณ 3 อาทิตย์นะคะ แล้วใช้แล้วมันเลิศทุกคนจนต้องแบบสั่งมาอีกอันเนี่ยเอามาให้พ่อใช้ค่ะ ส่วนตัวคือเอิญจะมีปัญหาเรื่องการนอนนะทุกคนชอบตื่นกลางดึก แต่พอมาใช้ผ้าปูที่นอนของ Chowa ตัวนี้นะคะ ขอบอกเลยว่านอนหลับสบายมาก ไม่ตื่นกลางดึกเลย คือรู้สึกว่ามันเลิศจริงจนแบบต้องมาทำรีวิว ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ของแบรนด์ Chowa ตัวนี้ unbox ออกมาแล้วนะคะ คือ packaging เขาหรูหราดูดีเลิศ Chowa ตัวนี้นะคะ Finest Tencel Comforter ตัวนี้จะเป็นใส่ผ้านวม ส่วนอันนี้จะเป็นพวกชุดปูที่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวเอิญมาแกะตัวชุดปูที่นอนก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวมาแกะตัวผ้านวมทีหลังนะคะ อันนี้นะคะเขาจะเขียนเลยว่าเป็น Finest Tencel Bed Sheet Set เลิศมาก แล้วด้านหลังนะ โอ้โห ชอบมากเลย เขาบอกว่า we know what your body likes เขารู้จักลูกค้าเธอแบรนด์เนี้ยแบบทำการบ้านดีมาก ว่าลูกค้าแบบนอนไม่สบายตัวทำยังไงให้แบบนอนแล้วหลับสบายกำจัด pain point ให้หมดเลยด้วยชุดเครื่องนอนตัวนี้นะคะ จะเปิดแล้วนะคะแทมแทมแทมโอ้โห เนี่ย packaging เขาแบบหรูหรา luxu ไหมอะสามารถที่จะซื้อเป็นแบบเซตของขวัญได้เลย เพราะว่าเขาผูกแบบริบบิ้นมาให้แบบเรียบร้อยสวยงามนะคะ Sleep in Finest Luxury นะคะ โอ้แล้วเขาก็จะมีการ์ดน่ารักน่ารักมาให้นะคะ เป็นแบบขอบคุณที่สนับสนุนแบรนด์ Chowa มีป้ายการันตีนะคะว่าเป็นตัว Tencel นะคะ Feel So Right โอ้คือสัมผัสคือแบบนุ่มลื่นแล้วเย็นมาก ชอบมากเลยอะคือมันเย็นอะนี่คือสัมผัสแรกสุดเลยนะทุกคน นุ่มมาก ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ พับมาให้เรานะคะ ด้านในนะคะเขาก็จะมีเป็นปลอกหมอนมาให้ 2 ผืน 1 นะคะ 2 แล้วก็มีปักแบรนด์ Chowa ด้านมุมบนด้วยหูยมันนุ่มจริงนุ่มจริงปลอกหมอน 2 ผืนนะคะ แล้วก็ปลอกหมอนข้าง 2 ผืน แล้วก็ผ้าปูที่นอนนะคะ 1 ผืนใหญ่ ๆ เลย ตัวนี้นะคะที่เอิญสั่งมาคือเอิญสั่งขนาด 5 ฟุตนะคะทุกคน แต่ว่าเขาเนี่ยก็จะมีหลายขนาดให้เราเลยไม่ว่าจะเป็น 3.5 ฟุต 5 ฟุต 6 ฟุตนะคะ นุ่มเย็นจริงทุกคนสัมผัสคือแบบดีมากจริงแล้วแบบความเป็นอย่างเงี้ยของเขานะ ขึ้นขุยยากมาก แล้วก็สิ่งนี้นะคะเป็นชุดผ้านวมค่ะ ชอบแพ็กเกจเขาที่แบบคือมันดูดีมีระดับแล้วซิปเซิร์ฟดูดิ เนี่ยปึ้งการ์ดขอบคุณอีกแล้วนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกอย่างคือน่ารักมาก แล้วก็มีบอกวิธีทำความสะอาดที่การ์ดด้านหลังให้เราด้วยนะคะ ดีมากเลย ผ้านวมของเขาคือ นุ่มมาก คือมันไม่ใช่ผ้านวมแบบบางๆทื่อๆเลยนะ มันเป็นผ้านวมที่แบบปึ้ง อยากจะนอนหงายลงไปเลยอะ
ผ้าปูที่นอนของ Chowa เนี่ยจะแตกต่างจากผ้าปูทั่วไปนะคะ เพราะว่าผลิตจากเส้นใย lyocell Tencel เป็นวัสดุเส้นใยธรรมชาติจากไม้ยูคาลิปตัส 100% นะคะ ก็เลยจะทำให้อ่อนโยนต่อผิวของเรานะ แล้วก็ลดการกดทับ เนียนสบายผิวไม่เป็นขุยง่ายไม่กักเก็บไรฝุ่น เส้นใยนี้เนี่ยจะทำให้เนื้อผ้าปูนะคะ นุ่มนวลเนียนไปกับผิวนอนแล้วไม่บาดผิวเลย ส่วนผ้านวมเนี่ยก็จะระบายอากาศได้ดีขจัดความชื้นส่วนเกินออกจากร่างกายนอนแล้วไม่ร้อนไม่เหนียวตัวด้วยนะคะ
แล้วที่เอิญชอบมากๆของชุดเครื่องนอน Chowa ตัวนี้นะ ลองมาแล้วคือปูเตียงง่ายมาก ง่ายยังไง เดี๋ยวเอิญปูเตียงให้ดูเลยค่ะ เป็นยังไงคะทุกคนบอกแล้วว่าปูที่นอนด้วยตัวคนเดียวเอิญปูด้วยตัวคนเดียวเลยนะคะ ง่ายมากๆ มีสายรัดเตียงให้ มีป้ายบอกให้ว่าฝั่งไหนหัวฝั่งไหนท้ายนะแบบโอ้โหง่ายมาก ชุดปลอกหมอน ชุดปลอกหมอนข้าง แป๊บเดียวนะคะ คือปูที่นอนเสร็จเลยทุกคน และที่สำคัญคือชอบดีไซน์ของเขามาก ของเขาคือจะมาเรียบๆเลยนะ ใครที่เป็นสายมินิมอลก็ใช้ได้ สาย modern ก็ใช้ได้ หรือใครที่เป็นสายเรียบหรูนะคะ ก็ใช้ได้ เขาออกแบบมาให้แบบเหมาะสำหรับทุกๆคนจริงๆ แล้วที่สำคัญเขามีสีสีให้เลือกด้วยกันเลย ก็จะมีสีขาวที่เอิญใช้อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีสีเทา สีกรม แล้วก็สีเบจ ทุกคนสามารถที่จะเลือกสีที่เว็บไซต์ของ Chowa ได้เลย แล้วเนี่ยทุกคนคืออยากจะบอกว่าแบบสัมผัส แรกเลยนะ ตั้งแต่เปิดกล่องมาจนถึงแบบใช้งานมา คือแบบมันนุ่ม มันลื่น มันเย็นสบายแบบไม่มีทางเลยที่จะตื่นมาแล้วแบบนอนแล้วอึดอัดนอนแล้วแบบร้อนไม่สบายตัวมันเย็นสดชื่นนะ สบายไม่สากผิวไม่ระคายเคืองผิวเลยนะคะอันนี้คือ feeling ที่แบบอยากให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสจริง ๆ เลย ตัวชุดผ้าปูที่นอน Tencel Finest ของแบรนด์ Chowa อันนี้นะทุกคนคืออย่างที่บอกไปว่าเอิญใช้มาประมาณ 3 อาทิตย์นะคะ ชอบมากชอบจริง ๆ คือจากที่เอิญเป็นคนที่ส่วนตัวแล้วมีปัญหาด้านการนอน นอนหลับสนิทขึ้นนะ ไม่ตื่นกลางดึก คือนอนสบายจนแบบเวลาตื่นมามันก็คือสดชื่นอันนี้สำคัญมากเรื่องการนอนแล้วเอิญเป็นคนที่ต้องทำงานที่ใช้ energy เยอะการนอนคือสำคัญมากแล้วชุดผ้าปูเนี่ยเป็นอะไรที่แบบใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะคะ ว่ามันได้ผลมากจริง ๆ มันหลับสบาย คือแนะนำจริง ๆ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องการนอนหรือถ้าไม่มีแล้วแบบอยากนอนหลับสบาย อยากจะลองใช้เอิญก็แนะนำตัวนี้มากๆเลย อีกอย่างหนึ่งนะคะ ฝุ่นเยอะแบบนี้ตัวนี้อย่างที่บอกภูมิแพ้คือลดลงหายใจไม่ออกน้ำมูกไหล อาการพวกนั้นอะคือลดลงเห็นได้ชัดเลยเพราะว่าตัวนี้เขาไม่กักเก็บฝุ่นเลยนะคะ มันเป็นผ้าปูที่ค่อนข้างที่จะนวัตกรรมเลยนะ ชอบมากอันเนี้ยและอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเขาเคลมเลยนะคะ ว่าเป็นผ้าปูที่ทนทานมาก และอีกอย่างก็คือไม่ขึ้นขุยหรือว่าขึ้นขุยน้อยจริง ๆ ขึ้นเม็ดขึ้นขุยติดฝุ่น ตัวนี้คือจบปัญหาเหล่านั้นไปได้เลยนะคะ แล้วขอเน้นย้ำอีกครั้งว่าของเขาดีถึงขั้นเคลมเลยว่ารับประกันความพึงพอใจ 7 วัน ถ้าใช้ไปแล้ว 7 วันแล้วไม่ชอบคืนเลยค่ะ แต่ขอในสภาพสมบูรณ์ไม่ฉีกขาดไม่อะไรนะคะ คืนเขาได้เลย คือเขาต้องมั่นใจใน product ของเขาแล้วก็สินค้าของเขาจริงๆอะทุกคนว่าแบบเขารับประกันอะว่าทุกคนคือใช้แล้วต้องชอบสำหรับใครนะคะที่ชอบสินค้าตัวนี้นะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อที่เว็บไซต์ Chowa ตรงนี้ได้เลย Shopee Lazada แล้วก็ Facebook ของทางแบรนด์ Chowa ได้เลย แต่ถ้าใครคือดูคลิปนี้จนจบนะคะ เอาส่วนลดไปเลย แค่พิมพ์คำว่า EARN 10 EARN 10 ซึ่งโค้ดส่วนลดอันนี้คือใช้ได้เฉพาะสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์เท่านั้นนะทุกคนก็คือได้รับส่วนลดไปเลย 10% แกคุ้มมาก ของดีขนาดนี้ได้ส่วนลดอีก 10% แถมได้รับประกันความพึงพอใจอีก 7 วัน ฉันรัก Chowa ก็ถ้าใครนะคะชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งไปให้เอิญด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไป แล้วก็ถ้าหากว่าใครมีข้อสอบถามตรงไหนเพิ่มเติม สามารถที่จะคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน บ๊ายบาย